โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส รวมถึงทหารด้วย นำกำลังไปขนาดนี้นะครับประมาณร้อยนายโอ้โหพร้อมกับหมายศาล
ค่ะ
ไปตรวจค้นบ้านพักห้าหลังในชุมชนท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีท่านพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติดหลังจากมีพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแสจึงนำกำลังเข้ามาตรวจค้นและขยายผลตรวจค้นห้า ห้องพักนะบ้านพักห้าหลังซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องขังคดียาเสพติดรายใหญ่สามคน ที่ยังถูกคุมขังอยู่นะควบคุมตัวในเรือนจำนะครับสามเรือนจำหลังจากตำรวจทราบว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในชุมชนและก็ยังมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ โดยจับผู้ต้องหาได้สองคนพร้อมกับยึดนะครับยาบ้าแล้วก็กัญชาได้อีกจำนวนหนึ่ง พร้อมทั้งอุปกรณ์การเสพ แล้วยังมีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนเนี่ยวิ่งหลบหนีกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี พลตำรวจตรีพรชัยบอกว่าการเข้าไปตรวจค้นค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากเป็นชุมชนแออัด แล้วก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา คนในชุมชนมีความสนิทสนมกันนะครับกับผู้ที่กระทำความผิดก็อาจจะมีการนำยาเสพติดไปซุกซ่อนที่อื่นซึ่งหลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อบูรณาการกวาดล้างยาเสพติดให้ออกจากชุมชนนี้ต่อไปครับ